ไอ้เหี้ยผมว่าไม่ใช่ละโดโดจริงๆอ่ะมันควรตกมาเป็นของผมเว้ยไอ้ตะกี้เนี่ยเห็นปะไอ้ที่มันแหลกอ่ะแสดงว่าเขาปรับเรทใบสุดท้ายให้ผมแต่มันไม่ออก มันไปออกอีกแบบเติมได้ไหมเติมยัดอ่ะมีไหม
แต่ก่อนมันเติมแสนหนึ่งได้แค่สามร้อยเหรียญเองมั้งพี่
โอ้โหแสนหนึ่งได้สามร้อยเหรียญ
เออแต่ก่อนนะแต่ก่อน แต่นี้มันไม่มันไม่ให้นี่แล้วอ่ะ
แต่ตอนนี้มันยังไม่มีให้แลกใช่ไหมหรือว่ามันยังมีอยู่
อ๋อใช่เปเล่เปเล่ยังไม่มีตอนเนี้ย
อ๋อ
มีกุลิตอ่ะกุลิตใช้สามพันเหรียญนะพี่
เหี้ยตายเถอะไอ้สัตว์
เนี่ยเอาอองลีเนี่ยผมขายอองลีให้ไหม
เท่าไหร่
ห้าพันพอเนี่ยเอาบวกสามไปเลย
อองลีมันอยู่เหี้ยอะไรกูจะไปทำอะไรเนี่ย
เอ้าตำนานไง
บวกสามทีเอ็มอ่ะนะ
เออ
เชี่ยอง มึงเอามาเป็นภาระไอพี่อีกอ่ะ ไอ้เหี้ยน่าสนใจวะ
ผมไม่ได้ใช้แล้วผมมีบวกห้าแล้วไงมันพอแล้วไง สูงนะอันนี้คือสูงนะ
ตอนนี้เอ็ม
ด้านหายเอ็มนะ
เท่าไหร่ตอนนี้ เอ็ม มันเท่าไหร่
เอ็มมันสี่ล้านนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีน้อง
เปิดยังพี่
เปิดหมดแล้ว
ได้อะไรบ้างพี่
สี่ล้านสามครับเอ็มครับ
เอาเอาเอาเว้ยพี่จองไว้ก่อนพี่เอา
ได้ได้
โอเค thank you
หน่อยอ่ะ
เดี๋ยวไปหยอดบอกห้า
ใช่พี่จะได้มาตามผมมา
ดับดับดาดออกดีได้อยู่พี่ชอบ
เพจเปิดเปิดเปิดได้แล้วครับ
เปิดได้ดีอยู่กาก้า แอล เอ็น เชเชนโก แอล เอ็น เวียป่ะเชเชน
เอาไปทำอะไรเนี่ยผมไปนอนแล้วผมหานอน
มิลาน เอาเหรอ
จะจับแล้วตอนเนี้ย
ไม่มีตัวบาซ่าเลยเหรอพี่
ดีครับพี่
ตัวบาซ่าเหรออองดีนี่ไงแต่พี่ซื้อแล้วดิพี่จองอองดี
พี่
แอล เอ็น
โอ
โกงจัดเลยนะ
้
ห้าพันน้องมันขายห้าพันถูกเนี่ยมึงมีอะไรมึงลองถามเวียได้ เนี่ยมีโดนันโยไง
ไม่ใช่อองลีเอลเอ็นอองลีทีเอ็ม
เออ ที เอ็ม เนี่ยเวมันมีโดนันโยอ่ะ
ลอง วี ทีเอ็ม
มึงไม่อยากได้โดนันโยอ่ะมันดีมันดีมากเลยนะ
ผม ผมเคยลองแล้ว
แรด้วย
เคยลองผมเคยลองแล้วแล้วมันไม่มันไม่เข้าอ่ะ
แต่เนี่ยแรสัตว์
ปีปีไหนพี่
เวมีตำราตัวไหนอีกอะเว
เดี๋ยว
มีอีกปะ
หรอผมไม่มี แต่ลุมเบิร์กอันนี้ก็ฟูนอนแล้วไงผมนำแต่ฟูนอนไง
อ๋อ
พี่ไปซ้อมอะไรเนี่ย
ซ้อม จี ที เอ เล่นเปล่า
ใช่เหรอพี่จะเอาอีกแล้วเดี๋ยวจะเป็น
ไม่เล่นเหรอ
วี เจ เค ดิจะแย่
มาดิ มาดิมาดิมาดิ
เดี๋ยวมันจะแย่เอาดิ
Connected.
เออรับเข้าแก๊งเลยมาดิมา
ผม ผมไม่ผมเข้าไปแล้วเซิร์ฟจะแตกอะดิผม
แต่เฮียอะไรเดี๋ยวกูให้ไวริสเลยเนี่ยมา เด็กเส้นเลยให้ไวริสเลยเนี่ยมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ดูไปขำๆดีกว่าดูพี่วิ่งไล่แทงคนอื่นยังหนุกกว่า ถ้าผมเข้าไปเมืองพี่อาจจะ
Sound muted.
สนุกกว่านี้นะแบบว่าผมไล่ฆ่าหมดเลยนะ
มึงมึงโม้อะไรเนี่ยไอ้เฮีย
Channel switched.
โอเคพี่ไปซ้อมกับน้องเดี๋ยวเจอกัน
ได้ครับได้ครับผม
ได้ครับน้องชายเดี๋ยวพี่ทักไปนะ
ได้ครับ
โอเค
Sound muted. Sound resumed.
มาแล้ว มาแล้ว
ก็นั่นแหละก็พอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่ขอมันมันกลัวมันซ้อมมันไม่ได้อะไรเลยพี่ขอ
มาแล้วมาแล้ว
ลุงเดี๋ยวผมโป๊กเลขห้องครับ
ได้เลยหมึก
เจ็ดสามศูนย์สามสองครับลุง
นี่นี่ครับ
มันไม่มีใครเข้ามามั่วหรอกลุงลุงกดมาเลยก็ได้ ผมก็เปิดหน้า stream ผมเนี่ย
ได้อะไรเลย
วันนี้ stream กี่โมงตอส
เบิร์ดเบิร์ด อะไรนะครับ
วันนี้มึงจะ stream กี่โมงเนี่ย
จักแล้วหกโมงครับลุง
โอ้ยเฮียของแท้บอกวันนี้ผมบอกน้องมันบอกว่า
บอกแล้วยังไม่ได้นอน
ผมบอกมันว่า stream หกโมงมึง stream หกโมงของแท้จริงว่ะ
ใช่ใช่อ้าวก็ลุงบอกให้ตีมหกโมงก็ตีมเนาะ ตอนแรกว่าจะไม่ stream แต่ลุงขอไว้เฉย
<laughs> อย่าอย่ามึงบอกว่าคิดถึงคนดูเดี๋ยวคนดูด่ามึงก็คือ stream มึงจะมาบอกกูบังคับ
อ๋อครับ
stream ได้ไงสัตว์ เออมึงก็บอกคนดูสิ
หยอกหยอกครับลุงหยอกหยอกครับ ครับลุงเออคุยกับลุงดิคุยกับลุงดิ
เฮ้ย
ทีเอสทีเอสทีเอสเบิร์ดทีเอส
อะไรวะ
ไอ้มึกมึงจะคุยอะไรกับลุงอ่ะ
ครับ
เอ้าที่มึงคุยกับ
อ๋อลุงลุงลุงวันวันนี้ลุงช่วยช่วยผมซ้อมหน่อยได้ไหมครับ
User joined your channel.
ได้เลย
ไอแบบแบบแบบไอเนี้ย ครับ
User was moved out of
ปืนสิบ
อุ้มอุ้ม
channel.
ห้าใช่ปะ
ศพออกอะ ปืนปืนสิบครับแค่สิบครับลุง
โอเคโอเคโอเค ได้ได้ได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่คุยไอ้นี่แป๊บนึง
Sound muted.
ไอ้เซิร์กอยู่ปะเซิร์ก ชานนท์ เซิร์ก เซิร์ก
ว่าไงพี่ว่าไง
วันนี้ปืนเขาเขาขอซ้อมแบบแบบเขานะ
ได้พี่ได้
ปืนสิบกระบอกวันนี้ต้องเล่นปืนกันทุกคนนะเว้ยสิบกระบอกคือคือต้องสิบกระบอกอ่ะคือห้ามห้ามเปลี่ยนเลย
ได้พี่
ออนออนมาเล่นปืนด้วยออน เสียงเสียงเป็นไงดีขึ้นยัง
ดีแล้วพี่
เอาดีมึงไอเลือดแตกเลยเหรอ
ใช่
เปิด macro อุ้มศพเลยนะตั้งค่า macro กันด้วยนะ โคอุ้ม แล้วก็วันพรุ่งนี้อยากให้เข้าเมืองกันทุกคนนะเว้ยไปเล่นงัดลงงัดร้านอะไรก็ได้เมืองหลักเข้าเมืองหลักไปเล่นงัดร้านทำความรู้จักกัน
ผมไม่มีอาวุธไม่มีรถเลยอะพี่
ไม่เป็นไรมึงนั่งไปกับเพื่อนใช้ปากก็ได้ ตะกี้ใครพูดวะ เอ ที อาร์ เหรอ
เอ ที อาร์ ครับพี่ใช่ครับใช่
เอทีอาร์พี่ เอที อาร์ สามคนไม่มีอาวุธไม่มีรถครับพี่
ไม่ควร มันจะมีได้ไงไอ้เหี้ยของมันอยู่เซิร์ฟหนึ่งจุดศูนย์มันจะมีได้ไงไอ้เหี้ย
อ๋อผมมีแต่ไม้พูอะพี่ไม้พูอย่างเดียวเลย
ไม่กลับมานะ
ไม้ไม้บวกห้านี่แหละพี่
อ๋อ
เฮ้ยได้อยู่
เนี่ยอันนี้คือต้องไปเอาบัตรกี่โมงพี่
ไม่แต่แต่คนอื่นเขาไม่มีอ่ะ
พรุ่งนี้ครับ
อะไรนะ
พรุ่งนี้วันนี้ถ้าว่างก็เข้าไปเอาก็ได้ไม่รู้แอดมินยังอยู่ไหม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ เออเข้าไปเอาได้เข้าไปเอาได้ บ้านเราอยู่ไหนเรามีบ้านปะ
แต่ นำก๊อฟครับพี่
เย็ดเค
เอาเอาเข้าไปเอาได้เลยเหรอครับ
อืม
แต่ตอนนี้เข้าเซิร์ฟห้ากันมาก่อนนะครับ
ใช่เขาเสื้อผ้าตอนนี้เขาเสื้อผ้า
สตาร์คอมมูเซิร์ฟห้านะ
ฮะมีคนปลดได้อ้วน LN เหรอเอาดี เย็ดเค ใครเปิดได้วะแลกกับเชเชนโก้ปะ
กำลังเข้าครับ
ครับ เสียงมันจะหลับเลยกิน
ยืนเตือน
รออะไรครับพี่
ไอ้เหี้ยผมว่าไม่ใช่ละโดโดจริงๆอ่ะมันควรตกมาเป็นของผมเว้ยไอ้ตะกี้เนี่ยเห็นปะไอ้ที่มันแหลกอ่ะแสดงว่าเขาปรับเรทใบสุดท้ายให้ผมแต่มันไม่ออก มันไปออกอีกคนนึงไอ้เหี้ยโดตัวนั้นน่ะควรเป็นของผม ไอ้เหี้ยจริงๆโดตัวนั้นน่ะควรเป็นของผมเว้ยเมื่อกี้เนี่ยเห็นเกมค้างปะเขากำลังปรับเรทให้ผมเว้ยแต่ทีเนี้ยมันมันไม่ได้ไงผมกดกดไวไง ไอ้เหี้ยคนเสียดายเลย ไอ้เหี้ยมันควรเป็นของผม โอ้เสียดายจัด ไอไอเต้ยอยู่ปะเต้ยมึงไปถามให้พี่หน่อยดิว่าโดเท่าไหร่มึงไปถามดิ มึงไปถามดิโด LN เท่าไหร่ เฮียรอมอนะการีน่า ทำไมไม่ให้กูได้ ศาสตร์แต่ได้จ้า คุ้มเหรอ ผมว่าไม่คุ้ม มองภาพไกลๆอ่ะอาจจะคุ้ม อาตีไปนะเงิน M ใช่ไหมเชนโก้ หกล้านล้านตีไปผมได้หกล้านล้านเชโก้สามหมื่นบวกไป อ่าละล้านละห้าพันสองล้านห้าหมื่นละเป็นห้าหมื่นหกหมื่น เจ็ดหมื่นแปดหมื่นเฮ้ยเหี้ยคุ้มว่ะ เฮ้ยคุ้มว่ะ ไม่ไม่เกินนะเพราะมีตัวอื่นที่ได้อีกอย่างกาก้าถ้าตีรวมรวมราคาเป็นเงิน M ด้วยนะ ราคาเป็นเงิน M ด้วยนะ กาก้าตัวละหมื่นสองหมื่นนะตีไปสองหมื่นเชนโก้เชนโก้สามหมื่นเป็นห้าหมื่น M ผมจะได้สิบล้านล้านตีไปสิบล้านล้านสิบล้านล้านเท่ากับเท่าไหร่ห้าหมื่นปะ เท่ากับว่าผมได้แสนหนึ่งแล้วไม่รวมตัวอื่นที่มีเซนเซนอะไรเนโนอีกนะตัวนั้นได้ M อีกก็จะผมน่าจะได้ประมาณแสนแสนแสนสองแสนสาม กิจนี้ผมได้แสนสามกำไรหนึ่งสองสามสี่ห้ากำไรห้าหมื่น ลูนี่อีกเออกำไรห้าหมื่นครับกำไรประมาณห้าหมื่นบาท กำไรห้าหมื่น แต่กิจนี้ลั่นกิจนี้ลั่นจริงลั่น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 เลยอะ
ลุงครับเลขห้องเลขอะไรนะครับลุง
อะไรนะ
เลขห้องเลขอะไรอ่ะลุง
ไม่รู้อ่ะเออว่ะลืมให้อันนึง
ไม่มีใครส่งเลขห้องเนี่ยมันเลยไม่มีใครเข้าเนี่ยผมก็ลืม
เป็ดมาก็สามห้าได้
เลขห้องนี้นะ เลขห้องนี้นะเนี่ยเนี่ยพี่พิมพ์มาละ เฮ้ยผมทำมิลานดีไหมวะ กาก้า มีกาก้าแล้ว อยากได้ตอเลสด้วย ตอเลสไปซื้อโดนันนิโยคืน เชื่อได้อยู่นะ ชิมิลานเนี่ย ตัวโกงเยอะจัด น่าสนใจมิลานอยู่นะ มีโดเดี๋ยวให้เต้ยทักไปแล้วครับว่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเต้ยทักไป แต่ผมมองว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะโดอ่ะ